สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านมะนาว หวาน ชาแนล นะคะ วันนี้ก็พาพี่น้องมาชมด้านหน้างานนะคะ ตอนนี้อยู่ที่หน้างานคอนเสิร์ตสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ที่นิคมบ้านโคกนะคะ กบินทร์บุรี ปราจีนบุรีนะคะ เอ่อ แฟนคลับ เอฟ ซี ก็กำลังทยอยเข้างานแล้วนะคะ ก็มากันคับคั่งมากมาย หน้างานก็จะมีของกินขายเต็มไปหมดเลยนะคะ พี่น้อง เอฟ ซี ก็บางท่านก็แวะซื้อเพื่อเข้าไปทานข้างใน แต่บางท่านก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยออกมาซื้อก็ได้นะคะ เพราะว่าการเข้าออกมีการปั๊มที่แขนนะคะ ทุกครั้ง ทุกคนค่ะ ไม่ใช่ทุกครั้ง ทุกคนนะคะ จะมีการปั๊มที่แขนเพื่อง่ายต่อการตรวจสอบว่าเข้าไปแล้วหรือยังนะคะ เมื่อออกมาก็จะมีรอยปั๊มที่แขนกันทุกคนนะคะ ก็จะเข้าออกได้ไม่จำกัดนะคะ ว่าจะเข้าออกกี่ครั้งก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่ามีรอยปั๊มแล้ว นี่ก็เป็นบริเวณด้านหน้านะคะ แล้วก็เป็นบริเวณร้านค้าที่มีแม่ค้าแม่ขายมาจับจองพื้นที่เพื่อตั้งร้านขาย หลายสิ่งหลายอย่างเลยทีเดียวนะคะ สำหรับของทานง่ายๆนะคะ นี่ก็เป็น เอฟ ซี ที่กำลังต่อแถวเพื่อที่จะเข้าไปซื้อตั๋วนะคะ บัตรราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ ในวันนี้บัตรราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท เนี่ยค่ะ ก็เข้าแถวกันยาวเหยียดเลยนะคะ รอคอยการเปิดการขายบัตรนะคะ ตอนนี้ด้านในก็ให้ผู้คนที่เข้าไปจับจองพื้นที่ออกมาข้างนอกเพื่อซื้อบัตรเข้าไปกันหมดแล้วนะคะ ข้างในก็จะมีแต่ทีมงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเท่านั้นที่ยังอยู่ข้างในนะคะ ส่วนประชาชนหรือว่า เอฟ ซี ก็ออกมาหมดแล้วนะคะ เพื่อที่จะได้มาซื้อบัตรเพื่อจะเข้าไปชมคอนเสิร์ตสาวน้อยเพชรบ้านแพงในค่ำคืนนี้นะคะ พี่น้องก็มารออกันอยู่ที่หน้าที่ขายตั๋วนะคะ ก็แล้วก็ยังทยอยมากันเรื่อยๆนะคะ บางคนก็มาเดี่ยวๆเลยนะคะ <laughs> มาเดี่ยวๆ บางคนก็มากันเป็นกลุ่ม คนไหนที่เป็น เอฟ ซี ตัวยงก็มาเลยค่ะ เดี่ยวๆเลยนะคะ <laughs> ลุยเดี่ยว <laughs> นะคะ ก็ได้พูดคุยกับ เอฟ ซี ที่มาจากทางไกลทางใกล้หลายๆกลุ่มนะคะ ก็สมการรอคอยค่ะ คืนนี้ฝนไม่ตกเลยนะคะ บริเวณที่มีการแสดงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงไม่มีฝนเลยนะคะ แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็ตกไปแล้วอย่างหนักนะคะ จนในสนามก็เกิดมีน้ำท่วมขังบางจุดนะคะ แต่ก็ไม่มีปัญหาค่ะสำหรับ เอฟ ซี นะคะ ไม่มีปัญหาเลยนะคะ <laughs> รองเท้าจะเปื้อนขนาดไหนก็ไม่เป็นไรนะคะ สำหรับ เอฟ ซี ใจเกินร้อยค่ะ มาด้วยใจใจเกินร้อยจริงๆนะคะ บริเวณด้านหน้านี้ยังไม่มีน้ำขังนะคะ แต่ว่าเข้าไปข้างในก็จะอุปสรรคนิดหน่อย แต่ไม่ใช่ปัญหานะคะ ทุกคนก็ยินดีค่ะที่จะลุยน้ำลุยโคลนเข้าไปถึงหน้าเวทีกันนะคะ บรรยากาศหน้างานก็จะเป็นเช่นนี้แหละค่ะ มีอาหารทานง่ายๆอะค่ะ เป็นอาหารทานง่ายๆนะคะ สำหรับที่จะให้เราอะถือเข้าไปข้างในได้ แต่ข้างในก็มีมีขายนิดหน่อยนะคะ มีไม่กี่ร้านข้างใน จะมีร้านน้ำร้านของขบเคี้ยวง่ายๆเนี่ยแหละค่ะ อยู่ข้างใน สองสามร้านนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการจัดงานจากทีมงานป่าช่วยนะคะ ก็มาลงที่นิคมบ้านโคก วันนี้ประชาชนเยอะมากนะคะ เยอะมากๆ เพราะว่าเราก็รอคอยมาหลายเดือนแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ ไม่ผิดหวังค่ะ วันนี้คาดว่าร้านแตกแน่ๆ เพราะดูจาก เอฟ ซี ที่หลั่งไหลกันเข้ามาตลอดเวลาไม่ขาดสาย ก็บอกได้เลยว่าร้านแตกแน่ๆวันนี้นะคะ ที่บ้านโคกกบินบุรีนะคะ พี่น้องท่านใดที่ยังไม่ได้รับชมการเปิดฤดูกาลครั้งใหม่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง อย่าลืมอย่าพลาดนะคะ ถ้าหากว่าเขาไปแสดงใกล้บ้าน ลองไปติดตามรับชมดูนะคะ ไม่ผิดหวังค่ะ พี่น้องไม่ผิดหวังเลยนะคะ สำหรับการเอ่อเปิดฤดูกาลครั้งนี้นะคะ นี่ก็เป็นร้านขนมจีนที่มาจากกาฬสินธุ์นะคะ
จีนค่ะ
คาดว่าเขาน่าจะตาม
อร่อยอร่อยค่ะ
วงมาไปทุกๆที่นะคะ น่าจะเป็นประมาณนั้น
อ๋อ มาจากกาฬสินธุ์เลยเหรอคะ โอ
น้ำยาน่าทานนะคะ
้ เดี๋ยวต้องมาชิม
เดี๋ยวมะนาวก็จะต้องมาขอชิมสักหน่อยนึงนะคะ เขาก็จะตั้งโต๊ะไว้แบบนี้เลย น่าทานมากๆนะคะ ผักก็เยอะมาก ค่ะ นี่แหละค่ะ ภาพโดยรวมของหน้างานคอนเสิร์ตสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ที่นิคมบ้านโคกกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ คลิปนี้มะนาวขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกด love กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับมะนาวหวาน ชาแนล ด้วยนะคะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ที่ให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ